นาทีนี้ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มปากน้ำ หก สส ในพรรคพลังประชารัฐถูกจับตามองมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนตัวมทหนึ่งจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะด้านหนึ่งนะคะเพื่อตอบสนองในการจัดทัพรับศึกเลือกตั้งครั้งหน้าและอีกด้านหนึ่งนะคะยังเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจการบริหารงานของพลเอกอนุพงษ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยกลุ่มปากน้ำนะคะอ้างว่าไม่เคยได้รับการตอบสนองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือเม็ดเงินงบประมาณ วันนี้ต่อศักดิ์อัศวเหมสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐแกนนำกลุ่มปากน้ำเปิดเผยถึงเหตุผลที่กลุ่มนะคะไม่โหวตไว้วางใจพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดายืนยันว่าเราไม่มีเจตนาที่จะล่วงเกินผู้ใหญ่แต่เราตัดสินใจและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าอยู่ในกรอบที่สามารถทำได้ตามเอกสิทธิ์ของสสเนื่องจากตลอดสามปีที่ผ่านมาสสในกลุ่มพยายามผลักดันการพัฒนาพื้นที่มาโดยตลอดแต่ไม่ได้รับการตอบสนองนอกจากนี้ต่อศักดิ์ยังขอบคุณพลเอกประวิตรนะคะที่เมตตากลุ่มปากน้ำที่รับปากว่าจะให้เก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งเก้าอี้หากมีการปรับครม.เกิดขึ้นตามมาและยืนยันว่าการสนับสนุนให้พลเอกประวิตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่เรื่องแปลกควรจะได้ตำแหน่งที่เหมาะสมกับการเป็นหัวหน้าพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาล นอกจากนี้ยังทิ้งท้ายด้วยนะคะ บอกว่าอาจจะเป็นผู้ร้ายในสายตาบางคน หรืออาจจะเป็นพระเอกในสายตาบางคนได้เช่นกัน การเคลื่อนไหวของกลุ่มปากน้ำนับตั้งแต่วันที่ไม่ลงมติไว้วางใจพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะ จนมาถึงวันนี้กำลังทำให้สสในพรรคพลังประชารัฐออกมาตั้งข้อสังเกตว่ามีโอกาสที่จะมีการปรับครม.เกิดขึ้นตามมาได้หรือไม่นะคะ โดยมีการปรับให้พลเอกประวิตรนะคะไปนั่งมทหนึ่งเพื่อดูแลเรื่องการเลือกตั้ง แม้จนถึงวันนี้ค่ะยังไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะว่าจะตัดสินใจอย่างไรแต่หลายคนก็เชื่อว่าโอกาสเป็นไปได้มีสูงนะคะ การปรับครม.รอบนี้น่าสนใจค่ะว่ากลุ่มปากน้ำอาจจะมีลุ้นเก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งเก้าอี้นะคะ เพราะอย่าลืมว่าโควต้าในมือของพลเอกประยุทธ์ยังมีว่างอยู่สองเก้าอี้ค่ะ แต่นัยยะของการปรับครม.รอบนี้ค่ะยังต้องมองไปจนถึงเรื่องสัมพันธภาพระหว่างพี่น้องสามปอค่ะที่อาจจะไม่ได้สั่นคลอนตามที่หลายฝ่ายกังวลและก็คาดการณ์กันเอาไว้ เพราะว่าวันนี้ค่ะล่าสุดพลเอกอนุพงษ์ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะยืนยันว่าไม่ว่าจะปรับอย่างไรสามปอก็ไม่มีวันแตกแยกแน่นอนเรารู้จักกันมาอยู่กันมากว่าห้าสิบปีและให้อำนาจการตัดสินใจกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีค่ะ การเคลื่อนไหวของกลุ่มปากน้ำ หก สส หก ที่นั่ง น่าจะเป็นแค่การเปิดเกมนะคะ เพื่อหวังขยับครั้งใหญ่สำหรับพรรคพลังประชารัฐค่ะ และก็เป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะแนบเนียนนะคะ แม้หน้าฉากจะมีภาพของความขัดแย้ง มีภาพของความไม่พอใจอยู่ให้เห็นบ้างก็ตามค่ะ